ทีหน่อย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เอาเป่าให้ดับเป่าให้ดับ
Happy birthday, happy
เออ
เป่าเลยลูก
เออเดี๋ยวเป่าเออเป่าให้ดับ
อ่าเป่าเลยลูกอ่ะ
Happy birthday to you.
เป่าเลยลูก
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เปล่า
อ่ะยิ้มลูกยิ้มหวาน
Happy birthday to you.
Birthday อ่ะน้องนัทกี่ขวบแล้วลูกกี่ขวบแล้วลูก
ขวบแล้วครับ
สอง
สองขวบ
สองขวบ
อ่ะไหนไหนไหนหอมโกสิลูกหอมโกสิสี่จุด
สุขภาพแข็งแรง
สี่จุดยัง
เป็นเด็กดีนะลูก
ไปอ่ะไปหอมมาด้วยลูก
อนาคตก้าวไกลนะลูก
อ่ะไปหอมมาก่อนนะอ่ะไปหอมมาลูกหอมมาก่อน
หอมมากหอมมาก
โอ้ยหอมแปะ
อ่ะแล้วไปหอมมาด้วยลูก
น่ารักจริงๆ
อ่ะจะหอมพ่อจะหอมพ่อ
หอมโกง
หอมหอมหอม
หอมหอมมาให้หอมหอมแก้มหน่อย
แก้มแก้ม
แม่แม่แม่น่ารักจัง
น่ารักที่สุดเลยลูก
อ่ะโอ้ยเอาหอมโกนกยังหอมโกนกยังหอมโกนกยัง
ก็น้องแม่มองตัดเค้ก
อ้าว
ตัดเค้กเลยเหรอ
ลูกนะ
เดินดีๆเดินดี
อ่าไปให้โกงลูก
ค่อยๆเดี๋ยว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 โอ้เอาละโอ้
โอ้ยดูก้มหัวหัวก้มหัวด้วย
ๆโอ้โห
โอ้ใครสอนมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาจะนั่งกัน
มารมารยาทงามแต่แต่
ดูดูดูตัด
ตัดกับโกตัดกับโกจับมือกัน
จับจับ
จับมือกัน
เดี๋ยวมาจะนั่งก่อนให้น้องนัทเอามาให้มา
ยาเอาเค้กที่ป้อน
อ่า แล้วไปให้ม่านะ อ่าน้องนัทไปให้ม่านะลูก
เค้กมาป้อนให้นะเอามาดูเนี่ยเค้ก
ไกลไปอ่า อ่าไปให้ม่านะลูกนะ
ไปให้มา
ยา
อ่า
ยาป้อนเลย
อ่าไปให้ม่านะลูก
ถือดีๆถือดีๆเดี๋ยวหก
ได้
ให้มาให้มา
ได้ให้ม่าให้ม่า
มามาอยู่นู่นมา
ก้มด้วยลูกก้ม
อ่า
แม่ลูก
นี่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 
ต้องมาลูก
ให้แปะก็ได้ให้แปะก่อนก็ได้ให้แก้มหัวก้มหัว
ครับ
กินเลย ก้มหัวด้วยก้มหัวด้วย
โอเค
คำใหญ่
โอเค
คำใหญ่ ให้แปะกินคำใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
น้องนัทกินนี่มาลูก
โอ้โหมีความสุขจริงๆเต้นด้วย
วันนี้วันที่ เก้าสิงเอ่อเก้ากรกฎาคมห้าเก้าเมื่อวานเป็นวันเกิดน้องณัฐแต่โกไม่อยู่เลย birthday น้องณัฐวันนี้ น้องณัฐชอบเล่นไอติมวันนี้โกเลยซื้อไอติมจริงๆกับโคนของไอติมจริงๆมาให้น้องณัฐตักนะลูกนะ นี่คือของขวัญวันเกิดพร้อมกับเค้กวันเกิดเมื่อกี้สิบบาทได้เยอะไหมครับ บอกกันได้เยอะไหมครับ อ่าโอ้โหน่ากินจังเลยลูก อือหือ โกเสียดายลูกมันแพง ตักให้เข้าถ้วยลูก อ่าน้องณัฐลองชิมลูกอ่าอ่า อ่าชิมลูกอ่ะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อ่ะนี่เวเฟอร์ลูกเอาไว้กินแก้ม อร่อยไหมลูก